สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุกุสุคนมาปอปอกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel วันนี้สาวเอื้องจะพามากิน ซุปมะเขือ ซุปมะเขือไอ้ มะเขือม่วงค่ะ <laughs> มะเขือม่วงต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องจ้า แต่สาวเอื้องก็ซุปแบบลาวๆอีสานนะคะมาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้าพี่น้องทั้งทาง ไทยทั้งฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศจ้า มาแซ่บๆกับสาวเอื้องจ้า Everybody come to eat with me <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องจ้ามื้อนี้ผักเคียงๆเฮาก็มี ผักเคียงๆสาวเอื้องก็มีเอ่อผักสลัดคอสค่ะ ก็มี แรดิชเนาะค่ะแล้วก็มี สวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้องแม่มันตัดไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าโอ้ย คักแน่พี่น้องจ้า สาวเอื้องว่าสาวเอื้องสิเลิกทำคลิปแล้วค่ะเหลือใจหลายจักสิเฮ็ดจั่งใดแก้ปัญหาจั่งใดจ้าพี่น้องจ้า ตัดไปดูคัก โมโห เฮ็ดก็บ่เป็น สามีเฮ็ดให้ก็บ่เป็น อืม กำลังแซ่บๆ พี่น้อง ตัดไปเสยจ้ะคลิปสาวเอื้อง เหลือใจหลาย รูปก็บ่มีแล้วเด้อค่ะไอ้ รูปในโทรศัพท์แล้วก็ แอปก็บ่ค่อยมีละค่ะ อืม จักสิแก้ไขปัญหาจั่งใดจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดรู้บอกสาวเอื้องนะจ้า มันเป็นนำ iPhone บ่ค่ะ อืม อืม คลิปตัดต่อบ่ได้สาวเอื้องก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สาวเอื้องก็เพิ่งหัดเล่นค่ะ ฟ้าวกินฟ้าวเว้า สาวเอื้องว่าสิบอกว่าสาวเอื้องใส่ผักแพรวนำค่ะ อืม <laughs> กะหล่ำม่วงเหี่ยว หยาบแถวบัดนี้ <laughs> หยาบปานผ้าขี้ริ้ว <laughs> นี่จ้าผักแพรว อืม อืม